เนียน
โอ้ขาวครับ เป็นหมู่เพิ่นบุญ
ออกผู้เดียวก็เป็น
กระดอกใหญ่เป็น
บ่นั่งแบบของปลาล่ะจ้า <laughs> สูงยาว
เก็บด้วยกันเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ นักล่าถิ่นอีสานกับสิพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ มื้อนี้ให้อยู่บ้านสังหอมป่าล่างค่ะ พอละค่ะหมู่แรกแหกหมานค่ะเห็ดผึ่งแดงคาไล่ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่
วันที่เก้า
เก้า พฤษภาครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ป่าล่างครับมื้อนี้ขึ้นขึ้นเขาบ่ได้
ยางบ่ไหวแล้ว
พักผ่อนกันครับเจ้ามือสองมือค่อยขึ้นไหมครับเห็ดก็บ่ค่อยมีครับ ขึ้นภูก็ดู ต่อเบิ่งเห็ดแถวป่าล่างครับ
ปลาลางเพิ่นเก็บเห็ดอุ่งลูกเนาะ
คนบ่เขาครับ แดงขาลาย ใช่นะ ขึ้นเทิงก่อนบ่
จ้า
ขอเป็นหมู่ครับแดงขาลายอยู่แถวนี้
เออบ่กำลังกินเลย
กำลังเสียอยู่ <laughs> กินข้าวเช้าว่าวันนี้
เป็นฟูเป็นฟูเลย
โอ้เหงาหมดเลยเนาะ
โอ้โห ค่ะทางพุ่น
บ่ได้หมู่เป็นกลุ่มเนาะหมู่หมู่เหงา
จ้า
ดอกหน่อยก็มีกันเฮ็ดอีก
ใช่ค่ะค่ะนี่เลย เชื่อสิ
เนี่ยเออ
เอาจ้าเอา
อืมคู่นี้เนาะ โอ้สุดยอดเลย
ผ้าหาใหม่
ใช่ไหม
จ้า
ใช่ไหม ถึงบ่
เอาเยอะค่ะ อุ้ย เต็มที่แต่บ่เฒ่าเด้อจ้ะ มาทันอยู่ สวยๆเลยจ้ะ
อยู่หลุมบ่นะ เห็นเห็นบ่อยู่หลุม
บ่
นะ
เฮ็ดอุ้งลูกหน่อย
เฮ็ดหยังเฮ็ดอุ้งนกบ่
เฮ็ดอุ้งลูกหน่อย
เก็บด้วยกันเลยเนาะ
จ้า อืม ได้อีกแล้ว เอาจ้ะเก็บดอกนะ โอ้ยเป็นเขาแม่ เฮ็ดอุ้งลูกนะ
อืม
ใจละเขาครับ
นี่ดิใบไม้
เขามาฟังนี่เขาเนี่ยบ่เห็นเลย
ใบไม้ปกอยู่นะ
หมุดได้นี่
โอ้หมูแดงห่างกันตัวนี่
โอ้กัดแล้ว
<laughs> หมูแดงเป็นหักไง เบื้องในหันอู้เอาได้บ่บูนี่ บ่ได้ก็เลือกเอาแล้ว
ทำจริงก่อนทำจริงก่อน โอ้ได้แล้วเนาะ คุณ ดังป้องป้องเลยอ่ะ
บ่
คุณ นี่ แกงได้อยู่เด้อจ้า ดังป้องป้องเลย เพิ่นบ่ถือฝนเด้ จ้าอ้าว เฮ็ดอันนี้เจ้านางมักแห้งเด้อเพิ่นแซ่บ เหงื่อเข้าตาเลย อันนี้อันนี้ยังเป็นสาวอยู่ เอาเอา ซ้ำกันต้องเอา เพราะว่ากำลังแกงเสีย อืม
หลังนะ
นี่นี่
ฮะ
นี่
ลงไปคนบ่ ลงมาจะกลับหลัง
นี่นี่สองดอกสามสี่ โอ้
โอ้ลามบองผีไม่ตุ้ง
บ่เคยได้เก็บแถวนี้จักเทื่อเนาะ อ้าว
โอ้ยเกือบ
ไหน
เกือบอยู่หัวหัวอันนี้พอดีหัวเกือบบด
อีกนิดนึง
<laughs>
อีกนิดนึง
อยู่หัวเกือบบดพอดีเลย
อีกนิดเดียว
เห็นแต่ดอกใหญ่ดอกน้อยบ่เห็น
ยังดอกหน่อยมันหน่อยเนาะเนี่ยบ่เห็น ให้เข้ากันเด้อ เห็นแต่รุ่นนี้ติ รุ่นนี้เพิ่นหาง่ายเว้ย
โอ้งามของดุน
รุ่นนี้บ่เฒ่ายังว่าใครอยู่มาทันเพิ่นแต่ก็บ่ทันสามสี่ดอกล่ะ เฮ้ย หอยต้องแดงเลย อืม นี่อีกก้อนดอกหน่อยเพิ่น
มา
ของแสบของแสบ โอ้ แข็งอยู่เด้อจ้ะ พลาพอกันเกือบเฒ่า
เป็นหมู่เพิ่นบุญ
ออกผู้เดียวก็เป็น
ยังไงนะ
แห้งเดียงตอด
โอ้
ตกใจ ตกใจยังแห้ง
ตกใจหมดเลย
สามสี่ดอกนี่ปิ่งอิ่มเลยนะนี่ บ่เอาขาเพิ่นเด้อ
พอเพิ่นวันนี้แล้ว
เอาสอนเด้อ เอาสอนเจ้าของมาบ่ทัน เนียน
โอ้ขาวครับ พอแล้วครับ ลงซูม สวยเลย
มีทุกหลุมเลยนะ ดอกแง่ดอกหน่อยดอกแค่ ดอกแค่ก็มี <laughs> พอหมูใหญ่อยู่จ้า พอเต็มหมูละไอ้เต้าไอ้แตะ เปลี่ยนคนกัน บานเมื่อคืนนี่ บานเมื่อเช้านี่ว่าจัก
แข็งอยู่นะ
ยังแข็งปกเลย เลยบ่เอาดอกมาซะ
ให้จูมเพิ่นให้จังเห็นอยู่จูมนึง เห็นบ่
ใช่
ไม่เห็นเนาะ แต่ใบตอง ผมเพิ่งเคยออกครับมาซองเบิ่ง ออกดีขนาดนี้ครับผมนี่
หนึ่งกลางทาง
ออกคู่มือ มืออื่นมาอีกก็เห็นอยู่นะครับผม ผมค้างทาง
ดอกหนึ่ง เอาไปปน
ได้ปะ
โอ้ บ่บ่ได้เป็นไรเอาดอก
บ่ได้เนาะเอาเมื่อกระมุนครับ
วิ
หืม
ดอกเด้อ
เอ้า
เมื่อกี้ได้ยุ้มไม่ตองว่าที่เอามาปกเฮ็ดลอยเลย
<laughs> อืม
โอ้ยเนาะเจ้ากระดิน ไม่สิได้ซองไม่ตองดีๆได้นี่
เห็ดผึ้งเขาน้อยครับ
เกือบแน่ไม่เห็น
ดอกเพิ่นอยาก ดอกสีดำเนาะนะ
จ้า
ลักษณะดอกเพิ่น
โอ้ย สวยแฮะ
แซ่บครับนี่ กำลังปิดคลิปแล้วครับกำลังจะออกเมื่อ พอเฮ็ดอีกครับ
อ่า
แขนขาลอย
โอ้ดอกสวยแฮะจ้ะ เป็นเด็กเมื่อนำ
กลับบ้านท้องแท้ที่นี่ <laughs> กลับบ้านก่อนครับ มันได้ดอกนี่ บดินเพิ่น ออกใหม่บ่
จ้ะ
ชุดหนึ่งก็จังหยุบไปละเถาไปละ
เถาไปละ มาจังไดอีกบุนี่
ดอกนี้จังงามเลยครับ เดี๋ยวนะ ถึงเดียงขาลายถึงละโงก
หมูกับบ้านก็เบื่อ
เถินไป บ่แม่นตัวนี้ บ่แต่ไข่เฮ็ดละโงกเฮ็ดขาดิน
เออบ่แม่นดอก
<laughs> อืมเนาะ มื้อเช้าได้นี่
มันไม่ไหมเลยจ้ะ เอาไปปีงปนแล้วงาน ได้กินลายมือละ
ใส่ให้ดอกนึง
บ่เอาอันปอก
อืมขาลายเนาะ
สวยแฮะ ข้างบนถือแดดอยู่นี่ เป็นเลยออกสีขาวๆ
บ่มีหมู่อยู่
ไม่มีหมูเลย เฮ็ดเป็นติ๋วจ้ะ พุ่นดอก โอ้สองคนตัวนี้นี่ ตัวนี้พอดี ข้างล่างข้างล่างจ้ะ
เห็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บออกไปให้ก็ได้ ดอกหน่อยลายเนาะ หัวเป็นขาวๆเลย
ตัวนี้สวยแฮงเลยตัวนี้กำลังแกงแสบ มันกรุบๆเลยเด้นี่ คุณน้อง
ตั้ง
โอ้ยยุ่งบินเหลือกเหลือกว่ะ คืออะไร โอ้โห โอ้โหพี่ดอกนึงบ่เห็น เที่ยงเสียบเตะ อืมดูนี่แกงแสบ
ใช่ปะ อืม สามดอกคุณจน
มันเป็นหลักเข่าจังไรเอ้ยเพิ่นเปื่อยกันนี่ โอ้พุ่น มันจะเอาดอกเนาะ เอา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  เอาจ้ะเอา ห่างเสียไปหนึ่ง บ้านนี้จังหน่อยก็เอาเลยจ้ะ ดอกสองดอกหรือดอกหนึ่งอะ
สองดอกจนแปดเลย
โอ้ขายาวแฮะ รุ่นนี้จะเอา โอ้เพิ่งยังงามอยู่ อืม มาของ ย่างอยู่ด้วยหันตาเนี่ยเห็ด เพิ่งเพิ่งงามเด้อจ้ะ เอาบ่นี่
บอก เขาจะดอกยังไงเป็น
แต่ดอกนี้เนาะ ตัดเลยจ้า เอาเอา โอ้ย ตัวนี้ตัดไปได้ดอกนี่มันออกเป็นงามยางสติกเลย
มันเป็นหางเลย
โอ้ย แดงอยู่บ่จ๊ะ โอ้ยหมดกัดคอยคอยไปเอาห่างได้อีกเนาะ โอ้ยสวยแห้งจ้ะ ถึงคุ้มขจร อีกไหมอีกไหมอีกไหม อยากเห็นเป็นป่าดิป่าเป็นตาเนี่ย
เป็นเบิ่งหมดเลยนะ ถ้าพ้นเล็งมันเนี่ยจะเสียวเป็นเบิ่ง
แกงกระแสบคอยกระแสบ
เอาอยู่ป่ะ
บ่ มาดอก
โอ้ยดอกหน่อยนี่ เดี๋ยวเด้อ
ดอกหน่อยนี่สวย เขาก็มีเนาะ เอาไปดอกสวยๆด้วย
งามๆนะครับเป็นโคมตามดอก
งามไหมเฮ็ดเฮ็ดกงไหม งามแฮะ เอ้ามาเกิดจังไหนจังสิ
งามขนาดเนาะ
จ้า
พอจะหมูนี่
อืม ออกใหม่เท่เฮ็ดผึ่งเดือนสวยๆเลยจ้า
ขอที่ละดอกเนาะ
จ้า
ครับผม
ยาวเก่าดี <laughs> พอนั่งแบบของปลาล่ะจ้า <laughs> สูงยาวเขาดีมาก
ใช่เหรอ
<laughs>
ไก่กล่องเลย
สวยแหะ
งั้นเขาเห็นเห็ดนุ่มๆเนาะขาเหยาวอ่านลานเลย
ขาเหยาว เหยาวคือนกหนู เรียกเรียก
น้ำน้ำ
ดอกนี่
ขาเหยาวเป็นคอไปเป็น
เขาทิ้งก็มีเนาะ
เป็นซองดอกเป็นเถา ใช่แล้วนะ
จ้า แต่ขานั่นก็แกงอิ่มหม้อนึงแล้วนี่
เหยาวกัน
เหยาวขนาด
นะ
จ้า โอ้ย หักเลย
พี่นะ คิดกันได้นี่
โอ้ยพี่เห่าบ้าตัวนี้
โอ้เนาะ
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้เห็นแต่ขาเพิ่นแต่เพิ่นมี
ใส่ ใส่หัวเอา
อันนี้อยู่
หัวเพิ่น หัวน้อยๆ จังไรเดี๋ยวเดี๋ยวจังไรนี่
โอ้ดอกใหญ่เพิ่น
ว้าว
โอ้
ปืด อุ้ย อุ้ย เพิ่นเฮ็ดเท้าแล้วนี่
แต่ขาเนาะแต่ขาก็อิ่มแล้วล่ะ
แต่บ่เอาดอกมันบ่แสบดอกคาม
บอกก็บอกตัว สิได้ดอกนี้ได้ยิน
บ่ได้สิได้อยู่ดอก ดอกนี้ได้อยู่ดอก โอ้
อืม
มันแข็งอยู่จ้ะ หล่นกระตาได้นี่ เอา
ตัด เห็ดทานครับนี่
ติดทานหน่อยจ้า อืมแดงสวยเลยจ้ะ บ่เป็นทานเลือดเด้อจ้ะนี่ ทานหน่อยทานเส้นหน่อยๆ นี่ นี่เส้น
อืมแกงมันเป็น
เอาไปให้แม่ยายอยู่บ้านเด้อจ้ะ เพิ่นมัก
เขามาขนาดนี้ เขามาเฮ็ดทาน
ขี้ดินหลายแห้ง
สุกหรือว่าเนาะ
มันอยู่ใต้ใบตอง สุกแล้วสุกแล้ว โอ้
อืม
ไม้ทองหัว โอ้ยออกเป็นไรเนาะเห็นดอก
ยังออกอยู่เนาะ ออกยังเป็นสดบ่
โอ้ต้นนี้เท้าแล้วจ้า
มีดอก ดอกงามๆเลย
จ้า
จำพุดนี่
สวยแฮะ
อืม
เอาที่ล้างได้งามจ้า
เต็มมาเลย
ไหน
จะล้างสิ
เห็นคนละอันเด้น พี่เขาเห็นบ่ อืมคุณดอกนึง
เดี๋ยวนะ งามมันยัง
จ้า
เอาอีก หันไปย่างผ่านไปแล้วเนาะบ่เห็น
ย่างอยู่นี่ละ คิดหลอกย่างคือเก่า
ตอนนี้หากลับก่อนครับ หากลับมารถ ไปสรุปผลงานอยู่รถครับ เห็นแล้วนะ เห็ดแดงขาลายเขาเอาเบิดในหัน มันจะหอยตา ฝ่าคือมาแล้วครับนี่ ยานฝนตกอยู่ เป็นจะตกบ่นะ
ตกห่อนเอาแห้งเดียวนี่
กลับบ้านกันเนาะ
จ้ากลับบ้านก่อนจ้า
ผลงานเขาครับ
ปลาลางกับมันคือเก่าจ้า
ได้เห็นยังไงแล้วนะ
ได้เฮ็ดเผิงนกยูงเฮ็ดระโงกเฮ็ดแดงคาลายเฮ็ดเผิงคุ้มคาลายแล้วก็เฮ็ดเผิงวาเอ้ยบ่แม่นเฮ็ดเผิงติ๋ว <laughs> เฮ็ดเผิงติ๋วจ้าเฮ็ดบ่ดินกะยังพอได้เก็บอยู่จ้า
เฮ็ดระโงกก็ได้บ่หลายเนาะนางเนาะ
จ้าได้บ่หลายจ้า
สามสี่ดอก ยังถือว่าสุดยอดอยู่อยู่ป่าลาง ออกมาสวยๆแน่ ยังถือว่ามันเต็มตาอยู่ครับนี่ เฮ็ดดอกใหญ่ดอกงามครับมื้อนี้ สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสานลูกหลานคนบุญทลีครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำนะครับ มื้ออื่นพอกันไหมครับผม
จ้า
กลับบ้านกันครับ